เป็นช่างเราไม่อดตายค่ะ วันนี้พาช่างเข้าป่ามาหาของกิน อาวุธครบมือมากค่ะ แต่ละคนถือเลื่อยมาคนละอันค่ะ มาดูว่าเราตามหาอะไรกัน และเราก็เจอแล้วค่ะ สิ่งที่เราตามหากฐินนั่นเองค่ะ เข้าป่ารอบนี้เราเอาทั้งเลื่อยไร้สายกรรไกรไร้สายมาด้วย แล้วเราจะเก็บกฐินไปทำไมน่ะเหรอคะ ตามต่อกันนะคะ ว่าเราเอาไปทำอะไรได้บ้าง กรรไกรตัดกิ่งไร้สายโอซุกะตัวนี้โคตรคมเลยค่ะ ตัดกิ่งไม้นี่ชึบเดียวขาด กิ่งเล็กๆ น้อยๆ เราใช้กรรไกรตัด แต่ถ้าเป็นกิ่งใหญ่เราจะใช้เลื่อยโซ่ไร้สายตัดค่ะ ตัวนี้เป็นเลื่อยขนาด 6 นิ้วของโอซุกะ ช่างกำลังปรึกษากันอยู่ค่ะว่าเราจะทำเมนูอะไรกันวันนี้ ได้ฝักกฐินและเหมือนว่าจะเจอยอดกฐินด้วย ก็เลยตัดสินใจกันว่าจะเอายอดกฐินกลับไปด้วยค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ ว่าไอ้ฝักกฐินกับยอดกฐินนี่มันสามารถทำเมนูอะไรกันได้บ้างค่ะ กลับถึงร้านก็เที่ยงพอดีค่ะ ฝ้ายการช่างเรามีข้าวเที่ยงเลี้ยงพนักงานทุกวันค่ะ เห็นแบบนี้แล้วเดากันออกใช่ไหมคะว่าคือเมนูอะไร ส้มตำค่ะ ส้มตำหรือตำส้มแล้วแต่จะเรียกเลย ใส่ปลาร้าตัวๆ แบบนี้นะ โอ้โห โคตรแซ่บ ผงนัวลงไปจ้า น้ำตาลปี๊บ มะเขือนะคะ น้ำมะนาว น้ำปลาร้า คนให้เข้ากันจ้า อย่าลืมสำคัญเลยคือปูดอง ปูดองดองเองกับมือจ้า ปูดองจากเพชรบูรณ์เลย มันไข่เต็มท้อง คนไปจ้ากลิ่นหอมลืมเลย คนทุกอย่างเข้ากันและสุดท้ายนั่นคือเส้นมะละกอค่ะ ตำครกใหญ่มากค่ะ แต่ครกเดียวไม่พอแน่ เพราะพนักงานเราเยอะ มาเด้อจ้า ข้าวสวยร้อนๆ แซ่บนัวปลาร้าตัวๆ ปูดองแบบมันตึ๊บอ่ะ เต็มถาด ฝักกฐินที่เก็บมาเราก็จะแกะเอาแต่เม็ดนะคะ จากนั้นก็โรยไปจ้ะ โรยไปเลยค่ะ เยอะๆ ยิ่งเยอะยิ่งอร่อย เที่ยงพอดีพนักงานก็กินข้าวกันค่ะ ส้มตำหมดสองถาดอร่อยโพด มาเด้อพี่ๆ มากินข้าวกันจ้า